เก้า สุภัสสรา เสิร์ฟแซ่บทะลุซีทรูเห็นแล้วว้าวุ่นพาใจสั่นสุดๆ สดใสเกินต้านเก้า สุภัสสรา เสิร์ฟแซ่บทะลุรับลมทะเลภูเก็ต เห็นแล้วว้าวุ่นพาใจสั่นสุดๆ เป็นช็อตที่ต้องบอกว่าพาใจแฟนคลับโดยเฉพาะหนุ่มๆว้าวุ่นกันสุดๆ หลังจากที่ได้เห็นภาพจากทริปภูเก็ตของนางเอกสาวเก้า สุภัสสราธนชาติ หลังจากที่สาวเจ้าได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนแสนชิล โดยล่าสุดวันที่ 6 ธันวาคม 2566 เก้า สุภัสสรา ก็ได้เปิดโพสต์อวดโหมดเซ็กซี่กรุบกรุบแต่ดีต่อใจ ในชุดว่ายน้ำแบบทูพีซสีดำแต่แอบกักความเซ็กซี่จัดเต็มด้วยการสวมเดรสซีทรูสีดำตัวบางไว้อีกชั้น พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า I'm just a beachy kinda girl ซึ่งเซตนี้นอกจากจะได้เห็นความแซ่บซาบซ่าของเก้า สุภัสสรา แล้วนั้นในส่วนของผิวเอย และรอยยิ้มสดใสของสาวเก้านั้นก็ยังพาแฟนๆใจสั่นกันไม่น้อยเลยทีเดียว